หรือ Apple อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ เปิดตัวสินค้าใหม่ในคืนวันที่ 8 ธันวาคมนี้ คาดว่าจะเป็นสินค้าอะไร เดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์แล้วเดี๋ยวไอจะมาเล่าให้ฟังนะครับผม หลังจากนะครับปีนี้เนี่ยมีทั้งอีเวนต์ต้นปีนะครับกลางปีแล้วก็ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับที่ Apple นะครับเปิดตัว MacBook ที่ใช้ชิป M1 นะครับเพิ่งไปสดๆร้อนๆเลยนะครับหลายๆคนคงคิดว่าปีนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรออกมาแล้วนะครับเพราะว่ากระเป๋าตังบางกันหมดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับข่าวลือว่า Apple เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับปล่อยสินค้ามาในเดือนธันวานี้อีกสักชิ้น 2 ชิ้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีกี่ชิ้นนะครับผมแต่มีข่าวลือว่าจะมีการปล่อยออกมาแน่นอน ซึ่งวันที่คาดว่าจะมีการปล่อยสินค้านะครับก็คือวันที่ 8 ธันวาคม ถ้านับวันที่ 8 ธันวาคมของเขาก็คือคืนวันที่ 8 ธันวาของเรานั่นเองนะครับแต่เป็นเช้าวันที่ 8 ธันวาของเขานะฮะก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีอะไรออกมา ถ้ามาวิเคราะห์นะครับจากข่าวลือต่างๆที่ออกมาบอกนะครับว่าอาจจะมีทั้ง Apple airtags หรือเปล่า มี airpod studio ไหมนะครับหรือว่าจะเป็น apple tv นะครับผมวันนี้ถ้าลองเอามาวิเคราะห์กันดีๆนะครับโดยที่งานตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการปล่อยตัวสินค้านะครับขึ้นมาที่หน้าเว็บเลยไม่มีการจัดอีเวนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเหมือนกับพวกตัวของ MacBook หรือว่า iPad Pro ปี 2020 นะครับที่อยู่ดีๆก็โผล่มาเฉยเลยนะฮะเอาตรงนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ด้วยนะครับถ้า ประเด็นในเรื่องของ airtags ตัวนี้ไปตามจากคนที่ปล่อยข่าวลือหลายๆเจ้านะครับยังไม่มีใครพูดถึงตัวของ airtags ว่าจะมาเปิดในปีนี้นะครับผมถ้าดูจากรูปการนะครับถ้าเป็นสินค้า airtags อ่ะ มันควรจะมาพร้อมกับงานอีเวนต์นะครับถ้าเอาตามที่ไอว่านะเพราะว่ามันเป็นสินค้าตัวใหม่แล้วถ้าเปิดขึ้นมาดื้อๆเลยไม่มีการ present ว่ามันใช้งานอะไรยังไงกับ iPhone iPad อะไรอย่างเงี้ยดูไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่เลยก็น่าจะไม่มาในครั้งนี้นะครับผมอันนี้คาดการณ์นะส่วนถ้าเป็น Apple TV อันนี้เนี่ยมันก็มีข่าวลือมาสักพักเหมือนกันว่าจะมี Apple TV มาเปิดตัวในปลายปีนี้เหมือนกันแต่พอไปๆมาๆนะครับผมทางนักปล่อยข่าวลือหลายๆคนอย่างLove to Dream นะครับก็มีการออกมาทวิตว่านะครับเฮ้ยมีคนบอกว่าจะมี Apple TV ออกมาเหรอ Love to Dream ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ฉันละคนหนึ่งนะครับซึ่ง Love to Dream เขาก็มีการปล่อยข่าวลือ iPhone 12 อะไรแบบนี้มาช่วงก่อนหน้านี้นะครับเขาก็ออกมาทวิตว่าแบบนี้นะครับก็ดูทรงก็ไม่น่าจะมานะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่มายืนยันในเรื่องของ Apple TV เนี่ยว่าจะไม่มาในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เราคุ้นหูคุ้นตาใน channel อาตี๋รีวิวนะครับคือจอห์นฟอสเซอร์นั่นเองนะครับจอห์นฟอสเซอร์เขาก็ได้ออกมา retweet ของตนเองอีกทีหนึ่งนะครับที่เคยทวิตไว้ก่อนหน้านี้มานานแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Apple TV ว่า จะไม่เห็น Apple TV นะครับจนกว่าจะถึงปีหน้านะครับเขาก็ออกมารีทวิตย้ำอีกทีหนึ่งให้เห็นว่าเอ้ยเตือนความจำตรงนี้ไว้นะฉันเคยรีทวิตตรงนี้ไว้นะครับผมนั่นก็แปลว่านะครับ Apple TV จะไม่มาในครั้งนี้แน่นอนนะครับผมและยังเหลืออีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ก็เป็นข่าวลือกันมาสักพักเหมือนกันคือ airpod Studio นะครับที่จะเป็นหูฟังแบบครอบหูตัวใหม่นะครับผมของ Apple เองเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็มีข่าวคราวมาสักพักหนึ่งเหมือนกันว่าแต่มาในงานตั้งแต่เดือนเมษาแล้วนะครับตั้งแต่งานเดือนตุลาก็ยังไม่มานะครับพอมาถึงเดือนธันวาหลังจากที่มีข่าวลือว่า Apple เนี่ยจะมีการปล่อยสินค้าตัวใหม่ออกมานะครับก็ทางมาร์ค เกอร์แมนนะครับที่เป็นคนปล่อยข่าวลือนะครับจากทางบูมเบิร์กที่เป็นสำนักข่าวจากต่างประเทศนะครับซึ่งคนนี้เขาบอกว่ามีความแม่นยำอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับเขาก็ออกมาพูดถึงตัวของ airpod Studio นะครับว่าเฮ้ยทาง Apple เนี่ยเขาก็มีการซุ่มพัฒนามาอย่างยาวนานนะครับเห็นข่าวมาตั้งแต่โน้นแต่นี้จนถึงเดือนตุลาแล้วนะครับก็ถึงเวลาสักทีนะครับที่ Apple เนี่ยอาจจะเปิดตัวหูฟังที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของเสียง ในเรื่องของ noise cancelling อย่าง airpod Studio ที่เป็นหูฟังครอบหูสักทีหรือเปล่านะครับผมอันนี้เนี่ยทางมาร์ค เกอร์แมนเขาก็ออกมาพูดเขาก็ออกมาทวิตแบบนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นนัยๆเหมือนกันนะว่าค่ำคืนวันที่ 8 ธันวานี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นหูฟังตัวใหม่จากทาง Apple ที่เป็นหูฟังแบบครอบหูเป็น airpod Studio ตัวนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็มาวิเคราะห์นะครับจากทางนักปล่อยข่าวลือหลายๆเจ้านะครับว่าคืนวันที่ 8 ธันวาคมนี้นะครับเราจะได้เจอกับอะไรนะครับผมจะได้จับตาดูกันนะจ๊ะนะครับถ้าใครที่รอหูฟังตัวใหม่ของ Apple อยู่นะครับ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับเผื่อมีใครกำลังรอหูฟังนะฮะเขาจะได้รู้ว่าคาดว่าจะมีการเปิดตัวหูฟังตัวใหม่นะครับผมจะได้รู้ทั่วๆกันและจะได้จับตามองไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็มาประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการอัปเดตเรื่องราวต่างๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับผม